ประสบการณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในภาคอีสาน ผ่านมาแล้วประมาณสัก ยี่สิบ ปีครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่ากลับไม่ครบครับ สวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีครับผม
กลับไม่ครบ
ใช่ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับพี่
ครับ เรื่องราวคือย้อนกลับไปเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับผมผมเองเนี่ยได้ได้ไปทำงานที่ทางภาคอีสานนะครับ
ครับ
ผมเป็นคนแบบเป็นบริษัทเซลล์ครับผม
อืม
ขายเกี่ยวกับพวกอ่าเกี่ยวกับพวกสายพานอะไรพวกเนี้ยพวกเกี่ยวกับพวกการเกษตรอะไรพวกเนี้ยเกษตรกรรมอะไรพวกเนี้ยครับผมเราก็มีหน้าที่ขับรถก็จะมีทีมงานด้วยกันก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายหนึ่งคนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่บัญชีหนึ่งคนแล้วก็จะมีเด็กยกของอีกหนึ่งคนก็คือใช้งานได้ทั่วไปครับ
ครับ อืม
ทีนี้เราก็ขับไปยังจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่เป็นจังหวัดที่ติดกับเพื่อนบ้านของเราลักษณะบ้านเราไม่ได้พักที่โรงแรมนะครับเราก็ขับรถไปเรื่อยเนี่ยระยะทางเนี่ยจากขับเข้าไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะตอนนั้นก็คือค่อนข้างที่จะกันดารแล้วสมัยก่อนเนี่ยคือมันกันดารมากครับทางก็จะเป็นทางลูกรังก็จะนานก็จะเจอไฟทางดวงหนึ่งนานๆก็จะเจอ
ครับ อืม
บ้านคนสักหลังหนึ่งเนี่ยครับผม
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายไว้กับทางทางทีมงานอะไรเงี้ยก็เลยไปพักของบ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมที่เราจะเอาของไปให้เขาเนี่ยนะครับผม
ครับ
ทีนี้เมื่อขับไปเนี่ยไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วลักษณะของบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านแบบเก่าๆนะครับเป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้เก่าๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็เราก็ไปจอดรถไปใต้ต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นก้ามปูใหญ่ๆเลยบรรยากาศก็ชวนขนลุกนะครับ
อืม
ไม่มีไม่มีแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็เลยเข้าไปได้เข้าไปพักที่เมื่อเมื่อเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่รู้สึกก็คือเนื่องจากบ้านเนี่ยมันถูกปิดตายมานานนะครับมันก็จะได้กลิ่นถึงความอับ
อืม
ความเหม็นความอะไรอย่างเงี้ยมันบ้านเก่าอะครับผมแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เข้าไปทีนี้เมื่อเข้าไปปุ๊บมองเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปเจอห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับซึ่งมันถูกปิดตายอยู่
ครับ
ในบ้านหลังนั้นนะครับในห้องหลังนี้ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าห้องนั้นมันมีอะไรก็นึกว่ามันน่าจะเป็นห้องแบบเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเราก็แยกย้ายกันนอนไปทีนี้เวลารู้สึกว่าจะค่อนข้างดึกแล้วระหว่างที่นอนด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่โรงแรมมันเป็นบ้านคนที่เราไม่คุ้นเคยแน่นอนคือการหลับย่อมไม่สนิทใจอยู่แล้วอ่าจนกระทั่งเนี่ยอ่าเวลาผ่านไปดึกพอสมควรแล้ว
ครับ
อ่าก็ได้ยินเสียงเหมือนคนตบอะไรสักอย่างหนึ่งนะตบตบข้างฝานะดังปึ๊กปึ๊ก
อ้อมันทุบข้างฝา
ต้องครับผมทุบข้างฝา
อ้อ
ทีนี้ผมก็ ก็ก็ฟังอยู่ก็ เอ๊ะมันเป็นเสียงอะไรอะไรเงี้ย นึกว่าตอนแรกนึกว่ามีใครมีโจรมีอะไรเงี้ยก็เลย อ่าเปิดไฟแล้วลงไปดู
ครับ
ปรากฏว่าอ่าก็ลองฟังเสียงทีนี้ มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็มีห้องอยู่ห้องเดียวเนี่ยครับ ปรากฏว่าทีนี้มันก็คือ จากเสียงตบเนี่ยกลายเป็นเสียงแบบ ฟางฟางของอ่ะ
หือ
อ่าในห้องอ่ะทั้งทั้งที่ห้องนั้นมันถูกถูกล็อกอยู่นะครับ อ่า มันมันแต่นะครับมันเหมือนกับเขาโมโหอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ ๆ
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ตื่นมาหมดเลยก็ถามมีอะไรบอกทุกคนได้ยินเสียงมาก็ได้ ทีนี้ผมก็เลยว่าบอกว่าเอางี้แล้วกัน น้องคนหนึ่งก็ชื่อโดนะครับบอกโดไปเอา อยากจะรู้ว่าข้างในมันมีอะไรเป็นมีแมวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
แต่มันก็ไม่น่ามีเพราะว่ากุญแจมันเก่ามากนะครับ
คือเราเห็นเลยว่ามันถูกล็อกจากด้านนอกถูกไหม?
ก็ไปเอา ถูกต้องเห็นก็แต่คือมันไอตัวห้องเนี่ยมันมันมันอยู่ตรงประตูทางเข้าเลยเปิดไปก็เจอเลย
ครับ
ทีนี้เราก็เลยให้ให้ให้น้องเนี่ยคนหนึ่งที่ว่า เป็นมีหน้าที่เป็นพนักงานยกของเนี่ยไปเอาไปเอาไปเอา พีมาตัด
อื้อฮือ
ปรากฏว่าพอตัดปุ๊บเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เปิดเข้าไป สัมผัสแรกก็คือว่าเหม็นสาบสางครับ นะครับพอเหม็นสาบสางแล้วก็เราก็คำหาสวิตช์ตรงประตูปรากฏพอเปิดไปปุ๊บในสิ่งที่เห็นก็จะเป็น พวกแท่นบูชาโกศกระดูกโกศอะไรเงี้ยเก่าๆรูปเก่าๆอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยครับผม
อา ๆ
ทีนี้ก็ตกใจก็เอ้ยทำไมมันได้ยินเสียงมันมีเสียงตบแล้วทำไมพอเปิดไปแล้วมันไม่มี ก็เลยก็รู้สึกว่ารู้สึกกลัวแล้ว ก็เลยก็เลยออกกันมาแล้วก็ต่างคนก็คือต่างแยกย้ายกันไปนอน ส่วนประตูก็คือไม่ได้ล็อกก็เปิดไว้อย่างนั้นนะครับ
โอ้โฮ
ทีนี้จน ครับ
เปิดทิ้งไว้เลยเหรอ?
เปิดทิ้งไว้เพราะเพราะว่าประตูมันก็ว่ากุญแจมันไม่มีครับเพราะเราตัดทิ้งไปแล้วไงครับ
อ๋อ
ก็เลยเปิดไว้อย่างนั้นก็เลยนอนทีนี้แต่ว่า
ครับ
แทนที่จะนอนแยกกันทีนี้มันนอนรวมกันแล้ว แต่ว่าไม่ได้นอนนะครับเพราะมันนอนไม่หลับเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ยินว่ามันมีเสียงตบ มันมีเสียงในห้องนั้นอ่ะมันเป็นมันไม่ใช่เสียงแมวอ่ะมันเป็นเสียงตบข้างฝา
คือ เดี๋ยวนะ คือพอหลังจากที่เราเปิดประตูแล้ว
ตบแปะ
เสียงก็ยังมีอยู่เหรอ?
ครับ เสียงไม่มีครับ เสียงไม่มี
คือเสียงก็หายไป อา แต่เราย้อนกลับไปนึก
หายไปแล้วทีนี้
อ้อ
ทีนี้เราเราย้อนกลับนึกว่าเฮ้ยมันอะไรมันยังไงมัน
อา
มันคืออะไรอะไรเงี้ย นะที่ห้องนั้นมันปิดตายแล้วมันมันคืออะไรอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็ไม่มีอะไรคือตื่นตอนเช้ามาปุ๊บก็เลย อ่าเดินทางต่อไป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 เอาของไปให้ลูกค้า
ครับ
พอเอาของให้ลูกค้าเสร็จสับปั๊บเนี่ยปุ๊บ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน มันนึกถึงเรื่องที่มันเกิดเมื่อคืนก็เลยเราก็เลย แวะเข้าไปยัง วัดวัดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะเอออยากจะไปกราบพระแล้วก็ไปสะเดาะ
ครับ
ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย พอเมื่อคืนเจออะไรมาเงี้ยทีนี้เราก็ พอไปเจอหลวงพ่อเนี่ย นะครับหลวงพ่อ ก็เลยถามว่า เอ่อมาจากไหนกันอะไรเงี้ยมาทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าเออ เราผมเอาของมามาขายครับ นะครับมาเอาของมาขายอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่า อ่า เมื่อคืนไปนอน ที่ไหนมาล่ะ อย่างเงี้ยระวังจะกลับกันไม่ครบนะ
อุ้ย
ครับ หลวงพ่อพูดอย่างเงี้ยพวกผมก็กลัวเลยครับพี่เพราะว่าเรา เราเราเพิ่งเจอเรื่องเมื่อคืนมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราเพิ่งเจอเรื่องเมื่อคืนมาหลวงพ่อมาพูดแบบนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกแบบกลัวนะ ก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง เขาก็บอกว่า หลวงพ่อก็บอกว่า ไปเอาอะไรของเขามาเอาไปคืนเขาซะ
อุ้ย
ทีนี้ พวกผมก็บอกว่า พวกผมไม่ได้เอาอะไรออกมาครับหลวงพ่อก็คือมาปกติเอามาต้องเอามาเพราะว่าถ้าไม่เอามาเนี่ยมัน จะตามมาทวงทำไม
หลวงพ่อพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะหลวงพ่อได้พูดอย่างนี้ครับ
ขนลุกอ้อ
ครับผมทีนี้เราก็เลยว่าผมก็ตกใจว่าเฮ้ยก็ไล่กันไปไล่กันมาปรากฏว่า มีน้องคนหนึ่งนะครับไปหยิบของของไปหยิบไปหยิบของออกมา ไล่ไปไล่มาคือไปหยิบของออกมาเอามาจริงครับ
เอาของจากในห้องนั้น
มันเป็น ถูกต้องครับ
อื้อฮือ
เพราะตอนที่ออกมาปุ๊บเนี่ยมันหยิบออกมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นครับ คือมันเป็น มันเป็น เอ่อเครื่องรางอย่างหนึ่งมันเป็นคล้ายๆเป็นเป็น ก็เลยหยิบให้หลวงพ่อท่านท่านดู ท่านก็บอกว่ามันเป็น หนังมนุษย์นะครับ
เฮ้ย
ที่ถูก จารสักสักด้วยภาษา ภาษาเขมรของของคนเล่นของอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเอาขยายนิดนึงลักษณะลักษณะมันเป็นยังไง
และ ก็มันเป็นผืนหนังเล็กๆนะครับผมม้วน คล้ายๆตะกรุดนะครับผม
อา
ใส่ไปแล้วใส่ไว้ใส่ใส่ใส่
ๆใส่หลอด
ใส่หลอดไว้ครับ
อา
ใช่ ทีนี้
อื้อฮือ
เมื่อพูดนี้ปุ๊บเนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่า เอาไปคืนเขาซะ พวกผมก็เลยก็ได้ครับพ่อพ่อก็เอาไปคืนเขาไปนี้ ก็ระหว่างทางก็เลยบ่นกันว่าทำไมต้องเอาหยิบมาทำไมอะไรเงี้ยไม่หยิบมาทำไมเอาไปอย่างเงี้ย มันไม่ต้องเอาขโมยเขามาด้วยอะไรเงี้ย จนกระทั่งขับรถไปถึงบ้านหลังนั้นน่ะ ก็พูดกันว่า ใครหยิบมาก็เอาไปคืนเองแล้วกันเอาไปไว้ที่ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้โด้คนนี้มันก็เลยเอาเข้าไปในบ้านทีนี้มันนานมากครับ ทำไมมันไม่ออกมาสักที
อืม
คือมันนานมากนะครับมันไม่ออกมาสักที ปรากฏว่าก็เอางี้แล้วกันเฮ้ยเราเริ่มเป็นห่วงแล้ว ก็เลย เกี่ยงกันนะให้คนนู้นไปดูคนนี้ไปดูก็เลยสุดท้ายก็เลยสรุปกันก็คือว่า ไปดูกันพร้อมกันหมดเลย
อ้อ
ก็เลยสามคนเนี่ยก็เดินเข้าไปที่บ้าน พอเปิดประตูไปนะครับแล้วก็เข้าไปที่ที่แทบช็อกฮะ ก็คือ ไอโดเนี่ยมัน ถูกแขวนคอตายใน
เฮ้ย
ในห้องนั้นครับ นี่ผมยังขนลุกอยู่นะ <laughs> มันถูกแขวนคอตายในห้อง
เดี๋ยวนะ
ตาเตอลิ้นล้นจุกปาก
โอ้ย
ครับ ครับผม
ขนลุก เดี๋ยวก็คือ
ผู้ผมก็
ในห้องที่
ครับ
เรางัดเข้าไปอะใช้คำว่าตัดกุญแจเข้าไป ก็คือเจอโด้แขวนคออยู่
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็พวกผมก็วิ่งมันออกมาเลยครับมาตั้งสติข้างนอกเนี่ย มือไม้สั่นแบบเหมือน
อุ้ยขนลุก
มือไม้นี่สั่นแบบ แบบหลอนไปเลยพี่หลอนไปเลย เราก็เลยแบบเออพอพอสติสตังมันกลับมาแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามามาพิสูจน์ ตอนเราก็ไปที่สถานีตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าคนที่ตกใจมากที่สุดก็คือมีผมมีน้องบัญชีแล้วก็อีกคนนึงที่เป็นเซลล์เนี่ยคือเขาตกใจมากเลยนะ ยังทำใจไม่ได้ก็เลยไปนั่งหาอะไรกินก่อนแบบ พยายามรวบรวมสติอะไรเงี้ย
อ่า
ทีนี้ ก็ไปได้โรงแรมโรงแรมหนึ่ง นะครับในเมืองนั่นแหละครับก็นั่งกินเหล้ากัน นั่งดื่มอะไรแก้งกินต่างๆเงี้ย ทีนี้พอสักพักหนึ่งผมก็เลยขอตัวแล้วกันบอกว่าขอตัวขึ้นมานอนแล้วกัน ต่างคนก็ต่างไปนอนทีนี้ มันมีน้องอยู่คนหนึ่งครับ ไม่ขึ้นแต่บอกว่าพี่ขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งก็โอเคโอเคเดี๋ยวกินเสร็จแล้วขึ้นตามไปแล้วกัน อ่าปรากฏว่าพอผมขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จมีน้องอยู่คนเคาะประตูห้อง มาเคาะประตูห้องตั้งตั้งตั้ง ก็ถามว่าทำมีอะไรครับ พี่พี่ ไอ้คนที่กินครับกินกินกินเหล้ากับพี่ข้างล่างนะใช่เพื่อนพี่ไหมบอกใช่ทำไมครับ อ่าเพื่อนพี่ถูกรถชนตายหน้าร้านผม
เฮ้ย
ผมก็ถามว่าจริงไหมใช่พี่พี่ลงไปดู ก็ถูกรถชนตาย ทีนี้ก็เลยถามเขาว่าผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่า อ่าเพื่อนพี่อ่ะอยู่ดีอ่ะกินเหล้าอยู่แล้วอยู่ดีก็เดินไปเดินไปกลางถนนแล้วก็ให้รถรถรถชนเลย ครับผม มาอาจจะดูฟังเวอร์ไปนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
เฮ้ย เดี๋ยวเท่ากับว่ามันในวันเดียวกันเลยนะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม หลังจากนั้นก็คือ
อ๋อ
มันแบบ เราก็เลยแบบ แบบแย่เลยครับ ก็ไปที่ที่วัด วัดหลวงพ่อนั่นนะครับ แต่ว่าที่วัดหลวงพ่อนั้น ปรากฏว่าเราให้หลวงพ่อท่านท่านช่วย ท่านก็เลยแบบเออทำพิธีทำอะไรให้เงี้ย แล้วผมก็บอกว่าว่าหลวงพ่อ ว่าผมจะรอดไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เอ่อถ้าทำตามตามหลวงพ่อบอกว่าน่าจะรอดนะครับ
ครับ
แต่ก็ทำทำพิธีตามหลวงพ่อก็ทำพิธีให้อะไรเงี้ย เขาทำพิธีให้แต่เขาบอกว่าในช่วงระหว่างทำพิธีเนี่ยอย่าอย่า อย่าพูดออกมา เราต้องทำว่าให้เราตายนะ เป็นเราก็ทำว่าเราแกล้งตายนะ เพราะว่าถ้าไม่ถ้ามันถ้ามันรู้ว่าเราเรายังไม่ตายเนี่ยมันมันจะเอาให้เราให้ตาย
อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าจะเอาทั้งหมด
ครับผม ทำพิธี ทำพิธีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับทำพิธี
บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายอย่างงี้ไหม
ถูกต้องถูกต้องแล้วนอนนอนเข้าไปในโลงครับผมแล้วมัดตาสั่งด้วย
อา ครับ
แล้ว
โอ้โฮ
ฝาโลงนี้ถูกปิด นะฮะถูกปิดแล้วก็ถูกตอกตะปูด้วยนะครับ
โอ๊ย
แล้วช่วงระหว่างระหว่างที่ตอกตะปูเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนสวดภาษาเขมรแบบสวด สวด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 แบบ ผมระบาพอทั้งทั้งนี้ปุ๊บ หลวงพอมีคนมาแงะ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 ฝาฝาโลงฝาโลงออกเนี่ย ก็ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับเมื่อกี้หลวงพ่อที่สวดภาษาเขมรบอกไม่ใช่ คนที่พูดภาษาเขมรไม่ได้สวดภาษาเขมรแต่เป็นเป็นพวกวิญญาณวิญญาณที่มันตามมาจะเอาโยมจะมาฆ่าโยมนั่นแหละก็คือพวกคนเล่นของนั่นแหละที่จะมาฆ่าโยมแต่มันมันไม่เชื่อว่าโยมมาตายแล้วมันต้องการที่จะเอาโยมไปด้วยมันก็เลย พูดในภาษาเขมรตัวภาษาเขมร แต่หลวงพ่อก็เลยช่วยอยู่อะไรเงี้ยครับผม
อ้อ เหมือน คือเอาง่าย ๆ ว่าเหมือน เหมือนสวดสู้กับหลวงพ่ออะ
ถูกต้องครับ
อ้อ
ครับผมแล้วผมก็เลยถามว่าว่าผมรอดได้นะหลวงพ่อแม่มันไม่มาแล้วไปแล้วเพราะมันเชื่อว่าพวกผม กับน้องอีกคนเนี่ยตายไปแล้ว ถ้าเกิดวันนั้นตอนนั้นคือช่วงระหว่างทำพิธีเนี่ย ถ้าผมส่งเสียงขึ้นมาว่าร้องว่าหรือว่าตกใจหรือว่าอะไรเงี้ย
อ้อ
มันจะรู้ทันทีว่าผมไม่ตายครับผม
โอ้โฮ
ครับเรื่องก็จะมีประมาณนี้ครับผม
โอ้โฮ
ครับ เรื่องเป็นเจตนาอยู่เลยครับ
คือ
ครับ
โอ้โฮ ปวดหัวเลย ทั้งเรื่องของ
มันมันเหลือเชื่อครับมันมันเหลือเชื่อครับมันมันฟังดูอาจจะเหลือเชื่อนะ เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยเชื่อเลยว่ามันผีวิญญาณมันมีจริงนะ
เอางี้พี่เอ็ม
จนกระทั่งมามาเจอด้วยตัวเองเนี่ยรู้เรารู้สึกเลยว่า
เออพี่เอ็ม พี่เอ็มบอกจังหวัดได้ไหม
ครับ
อยากรู้จังหวัดจังเลยอะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ใช่ครับ
อืม พอจะเข้าใจได้ เออ พอจะเข้าใจได้
ครับผม
มันจะมีไม่กี่จังหวัดหรอกที่
ครับผม
เขายังใช้ เขาเรียกอะไรอะ คนในพื้นที่ยังใช้ภาษาเขมรอยู่บ้าง ยังมีเรื่องของคาถาอาคม
สุรินทร์ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ โอ้โฮ
ครับผม ครับ เป็นเป็นเรื่องนานนานมากแล้วครับผม
เออ แล้วทีนี้ผมผมย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
ประมาณคร่าวๆครับ
ในเคสของน้องอีกคนหนึ่งที่ถูกรถชนเนี่ย
ครับ
โอเคเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
อืม
ครับ
แต่เคสของโด้เนี่ย มีการชันสูตรไหมว่ามันน่าจะเป็นยังไง
ครับ
เขาแขวนคอเองหรือว่าอาการ ยังไง
คือ ส่วนชันสูตรเนี่ย ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้นะครับแต่รู้คือว่า น่าเขาบอกว่าเขาตีเป็นว่าแขวนคอ แขวนคอฆ่าตัวตายเองแต่พวกผมไม่เชื่อ ว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เขาจะแขวนคอฆ่าตัวตายเอง
เออเพราะ
เพราะถึงแม้ถึงแม้ไอโดเนี่ยมันจะเป็นคนแบบพิเรนเป็นคนที่แบบถลนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเชื่อมั่นว่ามันมันไม่ใช่เป็นคนแขวนคอด้วยตัวเอง มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันที่ทำให้มันต้องต้องแขวนคอคอตัวเองครับ
อืมเพราะจริงๆมัน คือด้วยอาการของน้องเองที่ตั้งแต่แบบว่าออกจากบ้านมาไปเจอหลวงพ่อเอาของกลับไปคืนเนี่ยมันไม่มีอาการที่น้องจะคิดสั้นถูกไหม
ครับ ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับปกติทุกอย่างครับผมปกติทุกอย่างครับครับผม
อืม โอ้โห โอ้โหเลยอ่ะพี่เอ็ม
ครับผม
คือเรื่องพี่เอ็มมัน มันไม่มันไม่มีมันไม่มีผีโผล่มาเลยนะมันจะมีก็แค่เสียงอะ
ไม่มี มันแค่แค่แค่นั้น
แต่ผมขนลุกตลอดเลยอะ
มันประมาณนี้ครับ คือมันเป็นมันเป็นมันเป็น มันเหมือนไปคนไปมันเหมือนไปโดนของเขาอะเหมือนไปโดนของที่แบบเจ้าของที่มันยังเขายังไม่ไปผุดไปเกิดอะ
อ๋อ
แล้วห้องมันถูกล็อกเอาไว้
เออจริง
แล้วเราแล้วแล้วบ้านก็เป็นเป็นบ้านของเขาอะ แล้วปรากฏว่าเราเนี่ยไปถือวิสาสะคือเข้าไปนอนโดยที่เราไม่ได้ขออนุญาต
อืม
ถึงแม้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยอาจจะให้เราไปนอนด้วยดี
อ่า
แต่ว่าเจ้าของเจ้าของบ้านที่ว่าเขาเขาสิงสถิตอยู่ตรงนั้นนะ คือเราเราไม่ได้ไปขอเขา แล้วปรากฏว่า เขาอาจจะแค่เตือนเราอย่างเงี้ยแต่เราทะลึ่งไป ไปลบหลู่เขาหรือเปล่าวันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
อ๋อแล้ว
ก็เลยไปตัดแล้วถือวิสาสะเปิดขึ้นมาแล้วก็ น้องมันก็หยิบของออกมา มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อ แล้ว
แล้วแล้วแล้วหลวงพ่อก็มามาทักด้วย
ครับ
ครับ
เจอเจ้าของบ้านไหมผมถามนี่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ย
ก็
เราได้เจอเจ้าของบ้านแล้วเขาบอกอะไรครับ
ไม่เจอไม่ ไม่เลยครับ ไม่ไม่ไม่เลยครับผม
คือ คือเขาไม่มายุ่งเลย
คือไม่ได้กลับไม่ได้กลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลยครับผม
ไม่แล้วตอนเกิดเกิดเหตุที่บ้านเขาได้มาคุยมาอะไรไหม
เพราะ ครับ ไม่ครับ ผมผมผมไม่ได้ทำงานที่นั่นอีกเลยครับ
โอ้โห
หลังจากตรงนั้นไปแล้วคือเราจบจากตรงนั้นไปเลยครับผมก็
สอง
ลาออกจากเป็นพนักงานตรงนั้นไปเลย
โอ้โห
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวหรือว่าอะไรเพราะว่า เป็นครั้งเดียวแล้วที่ผมรู้สึกแบบกลัวมากเลยครับผมมันเป็นครั้งที่แบบผมกลัว
โอ้โห
กลัวมันเป็นเป็นมันไม่ได้อาจจะได้เชิงผีนะพี่แต่ว่า มันเป็นสิ่งมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องกลายเป็นแบบว่าเป็นเรื่องลี้ลับ
กูเอาตายเลยอ่ะ
เหมือนกับเราไปเล่นกับ
อ๋อ
เอาตายครับเอาตายเลยครับผม
คือเหมือนคือเอาง่ายๆเหมือนเหมือนมันเป็นที่ของเขาอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคนที่ล็อกไว้อ่ะ
ใช่ครับมัน
เขาล็อกด้วยการที่เก็บไว้เฉยๆหรือเป็นการขังด้วยไม่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สะกดไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้สังเกตว่ามียันต์มีอักขระมีอะไรที่เขาสะกดไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่รู้ครับเราไม่รู้เลย ไม่มีไม่มีไม่มีครับ คือคือเราเราเรารู้ดีว่า เฮ้ยมันมันมันต้องมีอะไรอยู่ข้างในเพราะว่ามันเสียงมาจากในห้อง
อ๋อ
แล้วทีนี้เราอยากจะรู้อะ ว่ามัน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 เป็นเสียงอะไรมันมันเป็นแมวหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย มันถูกขังไว้ไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยไปตัดกุญแจออกซะเลยครับเรียบร้อยครับ
อืม
แล้วก็น้องถ้าเกิดว่าถ้าน้องไม่ได้หยิบอะไรออกมาหรือว่าไปทำไปการเป็นแบบไปขโมยเอาอะไรเขามาอาจจะเหตุการณ์มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ
อ้อ
ครับผมแต่ทีนี้แล้วก็น้องอีกคนที่ที่ถูกรถชนตายก็
คือ อือๆๆ
นี่ก็ก็ยังน่าก็ก็ตกใจเหมือนกันว่าก็ยังไม่รู้ว่าว่ามันเป็นเพราะอะไร
เออ เพราะอะไร
แต่รู้คือว่าไม่มีใครรู้ครับรู้อย่างเดียวคือว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนตายครับผมแค่นั้น
คือมันก็ อะ ถ้ามองส่วนหนึ่ง อะ มันก็คือดื่มสุราแล้วขาดสติส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่อีกส่วน
ครับอาจจะใช่ใช่ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งคือที่หลวงพ่อบอก
ใช่ครับ
คือเขาจะเอาไปทั้งหมดอะ คือเขาไม่ได้ไป
ครับ
ไปเหมาแค่โด้ที่หยิบมา
เขาเอาหมด
เออเขาเหมารวมว่าพวกเราอะ
ใช่เขาจะเอาหมด
คือน่าจะเรียกอะไรอะ
ใช่
เหมือนสมรู้ร่วมคิดน่ะ ในการงัดห้องเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ โอ้โฮ
ถึงบอกว่าบางทีบางครั้งทุกวันนี้ผมไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยอ่าสิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมจะไหว้ไหว้เลยไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วขอก่อนว่าเออผมมาอะไรเงี้ยมานอนนะขอมานอนอะไรเงี้ยบางทีก็ฟังรายการที่บอกเนี่ยก็คือแบบที่ผมก็ขอซื้อที่อะไรเงี้ยโยนเหรียญมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบก็แต่ทุกวันนี้ก็หวาดหวาดจะไม่เคยนอนเดี่ยวเลยเวลาไปโรงแรมจะไม่เคยนอนเดี่ยวมีเพื่อนนอนเป็นเพื่อนด้วยตลอดครับผม
ครับ อือ ๆ ๆ โอ้โฮ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือเราเราเจอมาแล้วเราหลอนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เล่าทีไรก็ขนลุกทุกทีครับผม
อา โอ้โฮ ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็มันเขาเรียกอะไร
ครับ
มันเตือนสติทุกคนที่ฟังอยู่อยู่แล้วอะเนาะว่า เวลาเราไปไหนทำอะไรเนี่ย
ครับ
มันนิดเดียวจริง
ครับผม
ๆ นะ คือเราไม่รู้หรอกว่า
ครับ
ถ้าเป็นคนมันก็จะยังพูดคุยถึงแบบว่าไม่พอใจ ทำอย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้นได้ แต่พอเป็นเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มัน มันบอกไม่ได้เลย เขาพอใจ ไม่พอใจ
ใช่
ต้องการอะไร มันจะจบตรงไหน
ครับครับ
อื้อฮือ
นี่แค่มันนี่แค่เสียงได้แค่เราแค่ได้ยินเสียงนะครับแล้วก็แค่แค่ไปแค่แค่ไปเอาของมาออกมาเนี่ย
อืม โอ้โฮ
ถึงขนาดที่ว่าจะเอาให้ตายทั้งสี่คนเลยโอ้โหมันก็ใช้ได้ครับผมว่า
เออ คือไม่รู้คือเขาอาจจะถูกขัง
ครับผม
คือถ้ามองว่าเป็นแบบเรื่องของ ของที่เป็นของไสยเวทอะเนาะ มันก็ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงด้วยอะไร
ครับ
อาจจะเลี้ยงด้วยชีวิต เลี้ยงด้วยเลือด หรืออะไรเงี้ย
ครับ
จนมันต้องถูกเก็บเอาไว้
เพราะว่าเพราะครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนที่นอนในโรงเนี่ยหลวงพ่อทำบังสุกุลเป็นบังสกุลตายให้เนี่ยคือมีการผูกมัดตาสั่งตั้งแต่เท้ามือแล้วก็พนมแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนเสียบแล้วก็เอาฝาโลงปิดแล้วก็ตีตอกตะปูด้วยนะครับ
ครับ
ตอกตะปูก็บอกว่าประมาณทำว่าหลวงพ่อบอกว่าถามว่าทำไมต้องตอกตะปูเพราะถ้าไม่ตอกตะปูมันจะมาเปิดฝาโลง
โอ้โฮ
แล้วแล้วเอาโยมไปเพราะนั้นต้องตอกตะปูไม่ให้มันเปิดได้ นี่ครับต้องตอกฝาโลงแล้วอยู่แล้วลองคิดดูนะครับว่าคนเราเนี่ย นอนในโลงศพเนี่ย มันโคตรอึดอัดเลย
อืม
ปกติก็อึดอัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ต้องนอนในโลงศพด้วยสภาวะจิตที่มันไม่ปกติอ่ะมันผิดปกติเพราะจะมีคนมาฆ่าเรา
อืม ๆ โอ้โฮ
มันยิ่ง โอ้โหมันยิ่งคูณสองคูณสามคูณแบบ เหงื่อนี่แตกแบบ
อืม โอ้โฮ
คือถ้าเราส่งเสียงไปนิดหนึ่งให้เขารู้ว่าเราอยู่ในนั้นเรายังไม่ตาย
ครับ
เราอาจจะได้ตายจริงๆก็ได้
เออ เพราะว่าที่ฟังถ้าเป็นผมเองก็ไม่รู้ว่าจะคุมสติอยู่หรือเปล่านะ
ครับผม ครับผม
ถือว่าโชคดีนะ
โอ้โหบอกเลยว่าแบบ
ที่ผ่านมาได้
แบบสุดๆเลยครับผมสุดๆสุดๆจริงๆครับ
อืม ๆ ๆ ๆ ขอบคุณมาก รักษาสุขภาพด้วยครับพี่เอ็ม
ครับครับผม